ครับสำหรับวันดีๆแบบนี้ขออนุญาตทดสอบอายุด้านหน้าเวทีสักนิดหนึ่งเนาะ เอาฝั่งไหนดีครับ สองหนุ่ม ช่วยพ่อหน่อยลูกทางไหนดีครับสามสองมา เรารุ่นนี้ก็ยังไงอยู่อ่ะข้างหลังข้างหลังข้างหลังครับข้างหลังสามสองมา เออแบบนี้แบบนี้ แฟนจ๋าแฟนจ๋าขอดูเอวได้ไหมมาเอ๊ะเอ๊ะโอเคไม่ปฏิเสธเออ สามสองมา อ๋อ น่ารักมากเลยนะครับผม ไม่รู้จะดูเอวใครฝั่งนี้ก็น่ารักฝั่งนี้ก็น่าหยอกนะครับทางนู้นก็ใช่ย่อยนะครับแล้วเป็นสามสิบยังแจ๋ว พอทราบอายุควันตาน้องเอ๋ยพี่มานั่งทำตาปิบปิบ น้องอายุสามสิบ สามสิบทำไมยังสวย ยังเต่งยังตึงตึงตังน้องเอ๋ยขาวจังขาวดังอมวย ยิ้มยังหวานจะด้วยป้าป่วยยังมองตาแป๋ว โทใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้วสามสิบยังแจ๋ว แจ๋วจะจนหน้าจี โอ้แม่มาเพลาเนื้อตันน้องเอ๋ยมามันเอามาตอนสามสิบ โอ้แม่แก้มสองหยิบ สามสิบอ่ะดูสิยังสวยอ่ะอีกหนึ่งรอบขออนุญาตทดสอบเอวเตรียมตัวครับสามสองอ้าวยก เอาแบบล็อกจังหวะเลยได้ไหมครับคุณแม่จ๋าทำไม่เป็น สามสองมา นี่ ล็อกจังหวะแบบไหนเอาบนเวทีทำให้ดูหน่อยเลยน้องโชคน้องแบงค์เต็มตัวสามสองมา แบบนี้แบบนี้แบบนี้แม่จ๋าอ่ะอีกหนึ่งรอบหนึ่งรอบสามสองมา ล็อกจังหวะปาบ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 เดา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  น่ารักมากเลยครับวันนี้ต้องขอบพระคุณนะครับมหกรรมช็อปชิมชมของดี OTOP ตากนะครับขอบพระคุณสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดตากกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยด้วยนะครับ มา อีกหนึ่งรอบครับ โทใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้วสามสิบยังแจ๋ว แจ๋วจะจนหน้าจี โอ้แม่มาเพลาเนื้อตันน้องเอ๋ยมามันเอามาตอนสามสิบ โอ้แม่แก้มสองหยิบ อ่ะสามสิบอ่ะดูสิยังสวยหรือว่าอ่ะสี่สิบอ่ะดูสิยังสวยหรือว่าอ่ะห้าสิบโหดูสิยังสวยหรือว่าอ่ะหกสิบอ่ะดูสิยังสวยหรือว่าอ่ะเจ็ดสิบดูสิยังสวยหรือว่าอ่ะแปดสิบ ตอนนี้หกสิบหรือเปล่าครับ หกสิบแล้วเนาะเจ็ดสิบแล้วก็ยังสวยเจ็ดสิบสามแล้ว สามสิบยังแจ๋วขอบคุณคร
เสียงปรบมือัให้กับเต๋าภูศิลป์ด้วยนะคะ
บ
ช่วงนี้ขออนุญาตนะคะเชิญศิลปินนะคะ
ขอบคุณครับ
ด้านล่างนิดหนึ่งเพื่อที่จะร่วมถ่ายภาพกับท่านพัฒนาการจังหวัดตากนะคะ กับท่านผู้บริหาร